ครับ ลูกแม่น้ำตาลครับ ยี่สิบมื้อแล้วครับ แต่ตัวใหญ่ๆครับ นี่ กินนมครับยามมื้อเช้าครับ น้ำตาลก็สินอนครับ ครับ อันนี้อิ่มเริ่มอิ่มแล้วครับ โอ้โห เออเสียงโกนครับ เพราะว่ากินมาได้สักพักนึงนะครับ โอ้ ตามเพิ่นบ่ทุกตัวแล้วครับเพราะว่าได้ไอ้ ยี่สิบมื้อแล้วครับ กินจนหลับปลาครับ ครับครับ ครับบ่แม่น อิ่มแล้วอิ่มเลยเด้อครับยัง เข้าไปกินเรื่อยๆครับ โตได้เบิดครับ นมหน่อยเพิ่นก็สิย้ายหม้องครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ เห็นนะครับ <laughs> อาศัย สัมผัสเอาครับ เบิ่ง ครับ อิ่มแล้วครับหาหม้องนอนครับ ส่วนที่บ่ได้อิ่มครับ อากาศเริ่มหนาวอีกแล้วครับ เพิ่นต้องหาหม้องอุ่นๆครับ ครับ ปีนไป โอ้โห เออ เอาเอา โอ้ยหม้องสิอยู่แล้ว ครับมุดลงไปครับ อันนี้อาการมันต้องซอยด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวแม่เพิ่นทับครับ อันนี้หนาวครับ ฮู้ว่าลูกหนาวครับ เพราะว่าในตัวของแม่ก็สิมีความอบอุ่นครับ ครับ อันนี้อิ่มแล้วครับ ย่างได้ครับ ไปทั่วเลยครับ ครับ น้ำตาลก็สิค่อยครับ เฮ็ดให้ลูกเพิ่นบ่ท้องอืดครับ ส่วนที่ยังกินอยู่ครับ ครับ หลังจากแม่เพิ่น เลียท้องเพิ่นครับ หาหม้องอึครับ เพราะว่ากินอิ่มครับ ช่วงนี้กินได้แต่นมอยู่ครับ เพราะว่าอาหารอย่างอื่นยังกินบ่ได้ครับ เพราะว่าก็ได้ยี่สิบมื้อครับ ครับ เลียท้องครับ ไปเพิ่น อึออกมาครับ ครับ ส่วนที่ไปนี่หาหม้องอึ <laughs> จากที่ไปไสครับ เพราะว่าเริ่มย่างเป็นแล้วครับ ครับ น้ำตาลก็สิค่อยๆเฮ็ด เลียท้องให้ลูกเพิ่นเกือบทุกตัวครับ ส่วนที่อยู่ใกล้ครับ ครับ เขามาอ้อนแม่ครับ <laughs> อิ่มก็สิหลับเด้อครับ ส่วนที่อิ่ม อันนี้อิ่มแล้วครับ หลับครับ ส่วนที่ยังบ่อิ่มก็กินต่อครับ แต่ว่าก็เริ่มนั่นแล้วครับ เริ่ม เบาลงแล้วครับ เพราะว่ามันกินได้สักพักหนึ่งแล้วครับ อันนี้รับค่าเลยครับ รับค่านมแม่ครับ เริ่มสงบแล้วครับ เพราะว่าอิ่มครับ ครับมีตัวเดียวเนี่ยครับบ่นอนครับหมู่เพิ่นนอนเบิดแล้วครับย่างกลับไปกลับมาครับ <laughs> เออ กำลัง มันครับ เอา <laughs> เพราะว่าเราก็หัดย่างเป็นครับ จึ๊บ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 มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อลูกจึ๊บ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 โอ้อยากหยอกแล้วครับอยากหยอกแล้ว จึ๊บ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  ครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ <laughs> เริ่ม เริ่มเลี้ยวเห็นแล้วครับตาเริ่มมองเห็นแล้วครับ <laughs> ครับสิอึครับยังอึบ่ได้ครับ เบิ่งก้นมันครับ ครับหมู่เพิ่นนอนเบิดแล้วครับ อันนี้ รับฝาครับครับ อันนั้นติดอยู่ในซอกครับเออ มาดู ตามเธอไปอีกลูกเธอไปอีกเธอไปอีกเห็นบ่เห็นบ่เออไปได้บ่ไปได้บ่ไปได้บ่ โอ้ปีนขึ้นปีนขึ้นอุ่นครับอุ่น หลังแม่นี่อุ่นครับ ต้องได้ซอยครับเดี๋ยวแม่เพิ่นทับด้านหลังครับ ครับเรียบร้อย <laughs> เออ อิ่มครับอิ่ม หาหม้องนอนครับ โอ้ ถ้าถ้าหน้าหนาวครับก็สิประมาณนี้ครับเพราะว่าสิบ่กระจายกันอยู่เด้ครับเพราะว่าบ่อุ่นครับเพิ่นสิหาหม้องอุ่นๆอยู่ครับ กินอิ่มแล้วก็สินอนอยู่ใกล้กันครับ โอ้ ครับส่วน นางนี่บ่ยอมนอนครับ ย่างกลับไปกลับมาหมู่เพิ่นนอนเบิดแล้วครับ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับกำลัง กินนมครับลูกแม่น้องน้ำตาลครับ อายุได้ยี่สิบมื้อแล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ